สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้องต้น Fishing กันเช่นเดิม ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ออกมากะว่าจะมาเอาชนะปลากระสูบ ก็ยังเอาชนะไม่ได้สักทีเมื่อเช้าก็มา ก็ยังเอาชนะไม่ได้แม่งโคตรยากเลย ก็ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไง ลมโคตรแรงเลยตอนนี้ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้กระสูบตัวแรกในชีวิตหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับ หมายก็เป็นหมายเดิมนะครับที่เคยมาแถวบ้านคลองไทยมาเลยนะครับ ชุดที่ใช้วันนี้ก็ Alpha เอส วี tw นะครับ คัน tailwalk หกสิบสี่ สาย พี อี Viper พี หนึ่ง นะครับ สายช็อค สามสิบ ปอนด์เหยื่อปักจีนนะครับ เรามาลองตรงนี้ก่อนเลยครับ ลมแรงมากเลยแต่ว่าไม่รู้จะมีตัวเปล่านะเอาจริงก็มองไม่เห็นนะลมโคตรแรงเลยไม่รู้ว่าจะเจอตัวแรกเมื่อไหร่นะ ยากมาก แต่จริงๆกระสูบที่นี่แม่งชอบกินไอเนี้ยปลายางจากที่ผมสังเกตนะ เพื่อนผมมันใช้ปลายางทีไรได้ทุกทีเลยเอส โอ้ย หิน เอาจริงยืนบนเรือนี่ก็เวียนหัวเหมือนกันวะ งอกแงกงอกแงก ติดหายแล้ว ไม่ไหวแล้วลงลงดีวะ เวียนหัว ติดกระสอบ ลองมุมนี้ เห็นมีลูกปลานะ เผื่อมันเข้ามาดักกินลูกปลาแถวนี้ ลากเหยื่อไปแตกฝูงเลย อื้อหือหินอีกแล้ว หยิบถุง เอาอีกแล้ว โอ้โห ขยับที่ทีนึงติดทีนึงโอ้โห จะบ้าตาย อุปสรรคแม่งโคตรเยอะเลย ขยับที่ทีติดที ดูดิ ติดอีกแล้ว โอ้ ขยับทีติดทีขยับทีติดที เฮ้ย ติดอีกอะ อะไรวะ ดูดิ ขยะโคตรเยอะเลย นี่แหละที่ผมเบื่อกับการตกกระสูบหาตัวยากอยู่แล้วนะ ยังมาเจออุปสรรค เยอะอีก น้ำลงโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม อืม ไปติดผ้าอีกแล้วโอ้โห น่าเบื่อชิบหาย ดู ไปติดผ้าอีกแล้ว นี่แหละกระสูบมันทำให้ผม ไม่อยากตกเพราะแบบนี้แหละ ติดนู่นติดนี่ สรุปเปลี่ยนมาเป็นเล่นเท็กซัสเหมือนเดิมท่านผู้ชม ตีปลาช่อน แม่ง เสียลมแล้ว จริงๆมันต้อง มันเหมาะกับตะกั่วสามกรัมนะแต่ทีนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะก็เลยใส่ห้ากรัมนะใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ คันนี้มันสามกรัมมันจะเล่นสนุกกว่านะ ห้ากรัมหนักไป มันก็ใช้ได้ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหดึงโคตรแรงเลย โอ้โห แม่งกระชากโคตรแรงเลยท่านผู้ชม ไม้แรกเลยครับโอ้โห ไม้แรกเลย กระชากโคตรแรง ผมส่งแทบไม่ทันอ่ะ โอ้ไซส์สวย โอ้ยพอกลับมาเป็นทางของเราครับเรียบร้อย โอ้ไซส์สวย พอกลับมาเป็นปลาช่อนทางของเราครับ โอ้โห ไม่โลเกือบโลครับตัวนี้ โอ้โห ไซส์สวยครับ กลับมาทางเราไม้แรกเลยครับผม สวยงาม เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ ว้าวท่านผู้ชมโอ้โหพอกลับมาทางของเรานะ กลับมาตีปลาช่อนได้เรื่องเลยครับ แม่งไปตีกระสูบตั้งนานไม่แดก เอามาตีปลาช่อน โอ้แล้วไซส์สวยเลยนะ ไม่โลเกือบโลครับอ้วนตับโอ้แล้วเมื่อกี้ผมตั้งเบรกหวานแบบไว้ตีกระสูบไง ถ้าผมตั้งเบรกตึงเมื่อกี้ส่งไม่ทันมันคายแน่ ดีนะตั้งเบรกหวาน เดี๋ยวมาลองตรงนี้ดูครับ อุ้ยกัด โอ้คายครับ แม่งคายกัดตรงนี้เลย มาแล้วต้องมีตัว ได้ท่านผู้ชมมันลงไปตีข้างล่างไม่ได้ สูงชิบหายเลย ต้องตีจากด้านบน โคตรสูงเลย สมมติมันกัดขึ้นมานี่จะวัด ไม่ใช่จะวัดเดี๋ยว จะส่งทันไหมเนี่ยส่งทันไม่เท่าไหร่ จะเอาขึ้นมายังไง ลองดูเล่นๆนะเผื่อมันมุดเลนนั่นไงผมว่า เล่นๆนะเผื่อมันมุดเลนนั่นไงผมว่าแล้ว ว่ามันมุดเลนอยู่ นั่น พุ่งไปซ้ายครับ โอ้โห แม่ง คาย แม่งพุ่งไป พุ่งคนเร็วอ่ะเมื่อกี้ โอเคนะ นี่ครับมัน ยากอะมันอยู่ข้างบนอ่ะ อ้าว ชิบหาย ติดร่องไม้อีกท่านผู้ชม ปัญหาถ้าผมลงไปผมจะขึ้นยังไงวะ แม่งมันมุดเลนอยู่จริงๆนั่นแหละ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นเลยนะตอนผมอยู่ข้างบนกัดเสร็จวิ่งปี๊ดเลย แม่งไอตัวที่กัดไปไหนรู้วะ จริงๆแม่งน่ากัดอีกนะ เอ้ย อุ้ยกัดแล้วครับ ไอตัวเดิมเลยครับมันออกมาจากทางซ้าย วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับ อุ้ย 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 ตัวเดิมเลยครับ อือ โอ้โหลูกบอลลูกบอลหล่นมาพอดีนะผมเลยต้องวัดเดี๋ยวมันคาย โอ้เรียบร้อยครับ ลูกบอลหล่นมาพอดีนะจังหวะซิทคอมผมกลัวมันคายเลยวัดเลย สองแต้มครับผม โอ้โห รอดตายนี่ถ้าตีกระสูบอยู่ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม คือปัญหาท่านผู้ชมผมจะขึ้นยังไงวะดูดิ เนี่ย ไม่มีทางขึ้นอ่ะ ดูดิ ไอ้ห่าชิบหาย คือตอนลงมัน มัน ตอนลงมันไฟบังคับไงเหยื่อติดไง แต่ตอนขึ้นจะขึ้นไงวะเนี่ย ไม่รู้เลาะทางนี้ได้ป่ะเดี๋ยวดูกัน โอ้โห ดินก็ซุด โอ้จะขึ้นยังไง นี่ถ้าตกน้ำขึ้นมานี่ชิบหายเลยนะ บอกเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now.
เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ต้องไปทางไหนวะเนี่ย หาย โอ้ย นู่นน่ะท่านผู้ชมดูดิ ลึกป่ะ โอ้ย ไง โอ้ยเราตายละ เฮ้ย มาตายละ เดี๋ยวก็หมดเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ได้สองแต้มนะครับผม ก็ ตอนแรกตั้งเป้าจริงๆแล้วผมจะไปตกกระสูบนะแต่ว่า มันไม่ใช่ทางอ่ะตีติดตีติดผมหงุดหงิดก็เลยไปหาตีปลาช่อนนะครับก็รอดตายไปได้สองแต้ม ก็เกือบจะไป ติดอยู่ตรงหมายนั่นแหละเกือบขึ้นไม่ได้ก็โชคดีที่ทุลักทุเลขึ้นมาจนได้นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อๆไปนะครับแล้วครั้งหน้าเราจะไปมันกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
Stay composed, man. Never stop, never stop. There ain't no